บายดีท่านผู้ชม อันนี้ เจ้า มา ที่เขา หาดเขากะโหลก เนาะ นักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการแพร่กระจายโรค ไวรัส 2019 โควิด-19 อย่างเคร่งครัดโอเคนะ เดี๋ยวลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนแล้วก็ เทสอุณหภูมิ 36.3 ก็ ท่านผู้ชมข้าพเจ้ามาแล้ว เมื่อกี้บ่กล้าเว้าภาษาลาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ เว้าเนาะอันนี้มันเขากะโหลกเด้อนี่เห็นรูปร่าง คันเบิ่งมาแต่ไกลล่ะแม่นว่า แม่น เป็นรูปร่างคือกะโหลกหั้นนะคือกะโหลกหัวเราหั้นนะ อันนี้มัน อยู่ใกล้แล้วมันบ่ปรากฏคือเนาะยังจะเป็น รูเป็นรูเข้าไปซื้อของธรรมดาเป็นเขาหินปูนนี่ มันก็ต้องมีรูเซาะเซาะเซาะเข้าไปเบิดละ ของธรรมดาใส่ก็เป็นว่าอยู่วังเวียงเราแฮ่งหลาย เห็นบ่นี่แหละเขากะโหลก เห็นบ่เป็นเขา หินปูนเด้หินปูนนี่ถูกน้ำเซาะน้ำหยังแล้วมันจะพังลงมา เนาะนี่ เนาะ นี่ ถือว่า ชาว ท่องเที่ยวชาวไทยเพิ่นก็ มานั่ง เป็นบ่อนดื่มกิน อาหารแบบ ทั่วๆไปหั้นแหละเนาะ นี่ล่ะมัน เมื่อเขามันถูกน้ำเซาะเซาะหลายเทื่อมันก็พังลงมา เนาะก็เลยเป็น เขากะโหลก นี่ เอาท่านผู้ชมเบิ่งไป เนาะ นี่ น้ำมันสีเขียวอุ้มทุ่มน้ำมันเป็นสีเขียวอุ้มทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ น้ำเป็นสีเขียวอุ้มทุ่มไป เห็นบ่นี่มันชายหาดมันเป็นช่องเข้าไป เซาะอัน เซาะหินปูนเนาะแล้วก็หักลงมาหักลงมาหั่น มันก็ ฮู เห็นบ่ ถือว่า บ่อนนี้มันบ่มีต้นไม้เพราะว่า น้ำ สัตว์กัดเซาะเนาะกัดเซาะแล้วมันก็พังลงมา พังลงมาแล้วก็มีชายหาดขึ้นมาเห็นบ่ นั่นอยู่เทิงจอมมัน เขาเนาะมันมีต้นตะบองเพชรนี่ นั่นน่ะ ต้นตะบองเพชรมีหนามโอ้ยปักเจ็บพอเจ็บ อันนี้ เห็นบ่อันนี้ชายหาดถือว่าหาดนี่ตื้น หาดนี่ตื้นที่สุดเนาะ ถือว่าเหมาะสมสำหรับให้เด็กน้อย เนาะมาลีนมาอาบน้ำได้เนาะที่เขากะโหลกนี่ เพราะว่ามันตื้นแล้วก็ อันช่วง3 โมงแลงมันจะ ตะเวนมันจะ อันน่ะ ตะเวนมันจะปิดเนาะ จะปิดลงเขาลงอันเขาเนาะ แล้วมันจะห่มแล้วก็ ยามอากาศร้อนๆนี่มันจะ เฮ็ดให้ อัน เขาหันสามารถลีนน้ำได้ แบบสบายเนาะแต่ว่าตอนนี้หัน เนาะ ตอนนี้น้ำหันอยากเย็นได้น้อยหนึงเนาะถ้าเย็นหันมันต้องมีแดดถ้าบ่มีแดดนี่มันหนาว เนาะ พุ่นจะเป็นบอลเพิ่นลีนเนาะลีนสเก็ตบอร์ดแล้วก็ลีน อันนั้น อิหยัง อันโฮมจ้องบินเนาะจ้องบิน ไกลๆพุ่นน่ะ เห็นบ่ คันมันแดดก็โอ้ยคนเจ้าไหนมันห่มหลายกว่านี้ละแฮงสิ คนแฮงสิลิ้นหลายเนาะ เอาให้บ่เห็น หูกะโหลกมัน หูกะโหลก นี่เห็นตะเวน ตะเวนกำลังสิลับ เขาเนาะ ท่านผู้ชม เบิ่งไปเนาะ ทางด้านหน้าพุ่นคือฝนสิตก ขี้เฟื่อแล่นมาแล้วหั่นน่ะบ่ ใช่ก็ฝนตกนั่น เอาท่านผู้ชม ข้าเจ้าก็สิได้ยุติคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะ ค่อยเบิ่งคลิปกันต่อไปเนาะ ขอให้ในโอกาสวันตรุษจีน หรือว่าวันเตดหยุดของเวียดนาม ชาวเวียดนามจงมีสุขภาพเนาะ เข้มแข็งแฮง เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย ทำมาค้าขึ้นเนาะ ฮั่งมีฮั่งมีเป็นเศรษฐีหมดทุกคน โชคดี โชคดี